โอ้สวยงามมากๆเลยยามเย็นๆดู นกเขาบินกลับรังกัน เนี่ย สวยสุดๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆนะเล็กพามาชมบรรยากาศนะ วันลอยกระทงนะ บรรยากาศวันลอยกระทงก่อนที่จะถึงเวลาลอยกระทงกัน เนี่ย น้ำนองเต็มตลิ่งนะ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็ก็ไม่ได้จัดงานลอยกระทงหรอกฮะนะแต่ว่า พามาชมบรรยากาศชมธรรมชาติกันยามเย็นๆเมื่อกี้เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนว่าฝนจะตก แต่ว่าก็หายไปแล้วนะ เดี๋ยวพาชมธรรมชาติฮะที่อยู่รอบๆแถวนี้ เนี่ย ก็ยังมีคนมาแอบลอยนะ น่าจะลอยตั้งแต่เมื่อคืนนะเนี่ย นะ ใครที่ เขาไม่มีเวลาว่างนะวันนี้ อาจจะขึ้นเวรนะ ก็เลยมาลอยวันนี้เลย เนี่ย บรรยากาศนะ บรรยากาศยามเย็นพามาชมธรรมชาติกันนะ นะลมหนาวก็พัดมาแล้วนะ มาดูชมนกชม สัตว์ต่างๆที่อยู่ใน บ่อน้ำของเรานะถือว่าเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่มีเนื้อที่น่าจะหลายสิบไร่นะดูกว้างขวางมากๆเลย นะ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็มีแหล่งน้ำที่จะ เก็บไว้ใช้สอยยามจำเป็น เนี่ย ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งของแฟลตนะ แฟลตที่พัก ก็จะทำเป็นคลองเข้าไปนะมีสะพานนะ ที่ น้าเล็กเคย ถ่ายให้ชมหลายๆครั้ง นะ บรรยากาศยามเย็นจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยบรรยากาศไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะ ก็ให้ชมแบบมืดๆคือ เนี่ยแบบนี้ นกเยอะจริงๆฮะนะ สวยงามฮะธรรมชาติ เขาก็ไปหากินกันตามอ่างเก็บน้ำต่างๆนะ ได้เวลาก็บินกลับมาพักที่นี่นะ มารวมตัวกันที่นี่ เช้าๆก็จะเดินทางกันไปใหม่นะก็จะเป็นวงจรเป็นวัฏจักรของเขาแบบนี้แหละ อ่ะก็ สำหรับวันนี้วันลอยกระทงนะก็อยากจะแบ่งปันความสุขนะขอให้ทุกคน นะ มีความสุขกันนะฮะ ใครมีทุกข์ก็ไปลอยทุกข์ลอยโศกกันนะ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้อง ขอขมานะ แม่พระคงคานะ ที่ได้ ทำอะไรกับน้ำไว้หรือว่าได้ใช้น้ำใช้ท่าไปก็ต้อง ขอบพระคุณนะแล้วก็ขอขมานะ ขอขมาลาโทษ เจ้าแม่คงคานะ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะ ก็หวังว่าจะมีต่อๆไปเรื่อยๆนะ สืบทอดกันไปสืบสานกันไป อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กคิตใน Channel สวัสดีครับ